ในที่สุดสิ่งที่รอคอยก็มาถึงนะครับกลิ่นมะลิที่เราคุ้นเคยมันหายไปแล้วมันไม่มีแล้วนะครับ มันดีงามมากๆ อร่อยกับบอยสวัสดีครับคลิปนี้ต้องบอกว่ามาแบบเร่งด่วนนะครับแล้วก็มาแบบตื่นเต้นเล็กๆนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองด้วยเพราะว่าชาตรามือเขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เชื่อว่าหลายๆคนก็รอคอยมานานรวมถึงตัวผมเองด้วยเพราะว่าชาเขียวครับชาเขียวนมที่เรารู้จักกันมายาวนานเป็น น่าจะรวม10 ปีแล้วนะครับของชาตรามือเขามีกลิ่นมะลิครับซึ่งกลิ่นมะลินี่เองนะครับทำให้ลูกค้าหลายๆคนหรือว่าอย่างคนที่มาเรียนเครื่องดื่มกับผมเองหรือที่ผมไปสอนในการเปิดร้านเนี่ยหลายคนก็บอกว่าไม่ชอบใช้ชาเขียวตรามือเลยเพราะว่ามีกลิ่นมะลิหรือว่าถ้าใช้เนี่ยเพราะชอบสีชอบความเข้มของเขาแต่ว่าต้องเอามาผสมกับชาแบรนด์อื่นๆเพื่อลดกลิ่นมะลิลงไปนะครับแต่ว่าถุงนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อตอนช่วงบ่ายนี้เองนะครับซึ่งในท้องตลาดตอนนี้ของมีน้อยมากๆนะครับเพราะว่าน่าจะขายดีนะครับน่าจะขายดีเชื่อว่าใครหลายๆคนก็คงรอมานานพอสมควรเลยแหละเดี๋ยวเรามา เปิดถุงแล้วก็ลองเทสไปพร้อมๆกันเลยอันนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่2ถุงนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้แกะไม่ได้ลองเลยก็มาตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันมาลองดมลองเทสไปพร้อมกันเลยนะครับเปรียบเทียบ2ถุงนะครับตัวใหม่กับตัวเก่าใครที่ไปซื้อที่ร้านต้องเล็งดีๆนะครับเพราะว่าสีของถุงแบบเก่านะคือฝั่งนี้นะถุงนี้จะเป็นสีเขียวค่อนข้างเป็นเขียวสดนะครับส่วน ถุงใหม่ที่ไม่มีกลิ่นมะลินะครับเขาก็จะใช้ คำว่าสูตรเข้มข้นนะครับสูตรเข้มข้นส่วนถุงเดิมเขาจะใช้ว่าเป็นสูตรต้นตำรับนะครับสีใหม่ถุงใหม่เป็นสูตรเข้มข้นแล้วสีเขียวที่ถุงจะเป็นสีเขียวคล้ายๆเขียวตองนะครับเขียวใบตองประมาณนี้นะครับเทียบกันเห็นชัดๆแบบนี้เลยก็ดูดีๆนะครับเป็นชาเขียวสำหรับชงชาเขียวนมเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบเก่าที่มีกลิ่นมะลิและแบบใหม่ที่ไม่มีกลิ่นมะลิเอาละเดี๋ยวเราไปลองตัดถุงพิสูจน์กันพร้อมๆกันตอนนี้เลยนะครับเอาละ เชื่อไหมครับว่าตอนนี้นะ ก็ มานั่งรีวิวเนี่ยก็ตื่นเต้นไปด้วยนะครับก็ตื่นเต้นไปด้วยยังไม่มีสูตรในหัวนะครับก็อาจจะเดี๋ยวลองใช้สูตรแบบมาตรฐานสูตรเดิมไปก่อน นะที่ทำการ test นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลองหากันดูอีกทีว่าสูตรไหนปริมาณไหนอัตราส่วนเท่าไหร่น่าจะ work น่าจะอร่อยเอาละ ก็ กลิ่นหอมครับเหมือนคล้ายๆกับ ที่เราดมกลิ่นชาธรรมดาชาเหมือนใบชาจีนทั่วๆไปเลยนะครับกลิ่นมะลิที่เราคุ้นเคยมันหายไปแล้วมันไม่มีแล้วนะครับ มันดีงามมากๆเราดูลักษณะของใบชาที่อยู่ในถุงนะครับก็เรียกว่าก็คล้ายๆของเดิมนะครับเป็นผงชาเป็นใบชาที่หยาบๆนะครับมีก้านมีใบมีเศษอะไรติดมาด้วยนะถ้าเทียบกับของเดิมก็คือไม่มีกลิ่นมะลิแล้วอันนี้ชอบมากเดี๋ยวเราต้องไปทดสอบด้วยการชงและชิมกันดูครับว่ามันจะโอเค จริงๆไหมนะผมแอบไปอ่านคอมเมนต์ใน shopee นะครับอันนี้มีขายใน shopee ที่ผมลองไป search ดูก็ถุงละ80 บาทนะครับขนาดก็คือ ขนาด180 กรัมราคา80 บาทใน shopee นะครับ มีลูกค้าหลายๆคนเริ่มสั่งซื้อไปแล้วแล้วก็มารีวิวนะครับบางคนก็บอกว่า เหมือนกับชาเขียว Amazon ประมาณนั้นเลยนะครับหลายๆคนก็ถามหาว่าเอ๊ะ Amazon เขาชงชาเขียวยังไงหรือว่าร้านดังๆหลายๆร้านที่เขาชงชาเขียวอร่อยๆเนี่ยเขาใช้ชาเขียวแบบไหนนะซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นจุดอ่อนของผมมากเลยกับชาเขียวเพราะว่าเดิมเนี่ยใช้ตรามือแบบเก่านะครับแล้วมันมีกลิ่นมะลิเราก็ รู้สึกไม่ค่อย happy แล้วก็ไม่ค่อยอยากแนะนำนะแต่อันเนี้ยต้องลองแล้วล่ะเดี๋ยวไปทดสอบกันเลยเดี๋ยวผมก็จะนำชาใส่ถุงกรองแล้วใส่น้ำร้อนเดี๋ยวเรามาดูสีสันแล้วก็ลองดมกลิ่นดูนะครับว่ามันจะโอเคไหมนะแล้วก็ตอนท้ายคลิปเราก็จะไปชงสูตรสักสูตรหรือ2สูตรเดี๋ยวลองดูครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ โดยจะใช้สูตรพื้นฐานเลยนะครับก็คือผงชาประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนโต๊ะก็ประมาณ6กรัม12กรัมพอดีเลยนะครับโดยประมาณนะ ชา2ช้อนโต๊ะนะครับเดี๋ยวจะใส่น้ำร้อนประมาณ120มิลลิลิตรนะครับเอาละน้ำร้อนก็ร้อนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ใส่น้ำร้อนลงไป120มิลลิลิตร เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะชักชาสักหน่อยนะถ้าเป็นปกติของชาตรามือเขาก็จะแนะนำให้เราเทชักกลับไปกลับมาสักเล็กน้อยนะครับสังเกตสีตอนนี้นะขนาดเรายังไม่ได้ชักชานะครับก็ ตอนแช่เนี่ยสีก็ค่อนข้างเขียวเข้มพอสมควรเลยนะเดี๋ยวเอาตาชั่งออกก่อน โอเคก็จะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ เอาถ้วยตวงมาอีกใบหนึ่ง โอ้สีเขียวนะครับสีเข้มแหละสีเข้มเลย แบบที่หลายๆคนคุ้นเคยนะครับเป็นสีเขียวของชาตรามือนะครับที่ เข้มประมาณนี้นะครับ อะไรเดี๋ยวเราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ4นาทีนะครับเพื่อเรียกกลิ่นเรียกความเข้มข้นให้ชาได้สกัดตัวเองออกมาได้เยอะที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปชงสูตรเป็นชาเขียวนมนะ อะไรเดี๋ยวเราแช่ทิ้งไว้ก่อนสักครู่ครับ เอาละเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็แช่ครบ4นาทีแล้วนะ น้ำชาที่เรา สกัดออกมาได้นะครับหลังจากที่เราใส่ น้ำร้อนลงไป120มิลลิลิตรนะครับเราก็จะเหลือน้ำชาอยู่ใน ถ้วยตวงประมาณ90มิลลิลิตรครับเดี๋ยวเราก็จะมาชงตามสูตรกันเลยนะโดยใช้ นมข้นหวานนะครับนมข้นหวาน30มิลลิลิตรนะจริงสูตรนี้จะบอกว่าจำง่ายๆเลยอะถ้าแบบ นึกอะไรไม่ออกนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจนะตอนที่เรา test สูตรทำสูตรเนี่ยใส่อย่างละ30 30 30นะครับแล้วก็น้ำชา90ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครที่จะไปปรับรสชาติให้หวานมากหวานน้อยหอมมันมากขึ้นน้อยลงอะไรอันนี้ก็ตามใจชอบได้เลยนะครับคือสูตรนี้ต้องบอกว่าทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนจำง่ายๆนะครับแล้วก็มันเป็นการ เขาเรียกว่า balance รสชาติได้ค่อนข้างดีนะ มีหวานมีมันครบ คนให้เข้ากันนะครับแล้วก็ นมสด30มิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นจืดอีก30มิลลิลิตร สูตรนี้ก็จะเหมาะสำหรับแก้ว 16 ออนซ์นะครับ ส่วนใครที่จะทำเป็นขนาดของแก้ว 22 ออนซ์ที่มันมากขึ้นนะ ก็ ใช้ผงชามากขึ้นอีกสักเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ครึ่งนะ หรือว่าถ้าเทียบเป็นกรัมก็ประมาณ 15 กรัม แล้วก็ปรับสัดส่วนของนมข้น นมสด นมข้นจืดตามที่ต้องการเลยนะครับ คือสีตอนนี้นะครับ สีของชาตอนนี้ก็ประมาณคล้ายๆกับสีของมัทฉะเลยแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรนะครับ สีก็ ค่อนข้างสวยงามนะครับ โอเค ประมาณมัทฉะเลย ส่วนกลิ่น เมื่อกลิ่นมะลิไม่มีแล้วนะครับ ทุกอย่างก็ enjoy มากขึ้นนะ อันนี้ความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งแล้วก็ชิมกันเลยครับนะครับ ทีนี้ เราก็มาชิมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมเตรียมน้ำแข็งไว้ เรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับแก้ว 16 ออนซ์ กลิ่นและรสชาติโอเคเลยนะครับ ถ้าออกมาเป็นแบบนี้นะ ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะ ไปลองทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นแบบที่ผมทดสอบหรือเปล่า ความเข้มข้น มันจะไม่เท่ากับตัวเดิมนะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเท่าที่ลองชิมลองสัมผัสนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองอ่ะไม่ค่อยชอบดื่มชาเขียวนมเท่าไหร่นัก แต่ว่าก็พอจะจับรสชาติได้ประมาณนี้นะครับ ความเข้มข้นน้อยลงกว่าตัวเดิม แต่กลิ่นและรสชาติโอเคขึ้นมากๆนะครับ ในความเป็นชาพอดูดเข้าไปมันหอมชาเขียวอ่ะ บอกไม่ถูกมันไม่โดนกลิ่นมะลิกลบประมาณนั้นเลย ส่วนใครที่อยากให้เข้มข้นมากกว่านี้ก็ต้องลองไปปรับสูตรไปเพิ่มไปลดผงชา แต่ผมว่าแบบประมาณนี้ค่อนข้างโอเคแล้วล่ะ ส่วนเรื่องของสีนะครับ ส่วนเรื่องของสีผมว่ามันโอเคแล้วนะ จะบอกว่ามีหลายๆคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์คลิปชาเขียวของผมที่ทำไว้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ คลิปชาเขียวที่มียอดวิวเยอะมากๆ คลิปนั้นเป็นชาตรามือแบบเดิมนะที่ผมทำไว้ ซึ่งสีเขาก็สดอยู่แล้วประมาณหนึ่งนะครับ ก็ใกล้เคียงกับสีของตัวนี้แหละ แต่ว่าหลายๆคนน่ะเข้าใจผิดนะครับ หรือว่าอาจจะรู้สึกเคยชินมากกว่านะครับ ว่าเอ๊ะพอชงออกมาแล้วสีมันไม่ได้เขียวสดเขียวจัด ต้องบอกว่าถ้าสีธรรมชาติของชาจริงๆอ่ะเขียวแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วนะ มันพอแล้วแหละ ถ้าเขียวจัดกว่านี้สดกว่านี้หรือที่หลายๆคนบอกว่าเขียวแล้วสวยอันนี้ผมแอบขัดใจเป็นการส่วนตัวนะครับ ขอตอบตรงนี้เลยกันตอบในคลิปนี้เลยให้ชัดๆนะครับไอ้คำว่าสีสวยเนี่ย สวยแบบไหนนะครับสวยแบบเข้มๆจัดๆแบบปรุงรสเติมสี จัดๆเลยก็คือสีผสมอาหารนั่นเองนะแล้วมันเยอะเกินไปอ่ะถ้ามันเยอะเกินไปมันก็ไม่ work นะแล้วเวลาเราชงอ่ะจริงๆพอเราชงพอจับที่ชานะครับมือเป็นสีเขียวดูดเข้าไปอย่างชาบางยี่ห้อเนี่ยที่สีจัดๆจริงๆดูดเข้าไปแล้วลิ้นสีเขียวอ่ะถามว่า เอาจริงๆเราดื่มรสชาติหรือเราอยากได้สีของมันก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นมุมมองแล้วกันนะครับก็แอบขัดใจส่วนตัวนิดนึงก็ขอตอบในนี้เลยนะว่ามันไม่ค่อย work อะสีประมาณนั้นแต่ถ้าแบบนี้นะครับประมาณนี้ผมว่าโอเคเลยแล้วก็เพิ่มเกร็ดความรู้อีกเล็กน้อยแล้วกันนะครับว่าชาตรามือนะถ้าเพื่อนๆไปเห็นคลิปของต่างประเทศโดยเฉพาะทางฝั่งของเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยจะบอกว่าชาตรามือที่เขาส่งออกไปต่างประเทศเหล่านี้นะครับเขาจะไม่ปรุงแต่งสีจัดเท่ากับที่ขายในบ้านเรานะครับเพราะว่าต่างประเทศเขามีข้อกำหนดกฎหมายอยู่ว่าห้ามใส่สีเกินเท่าไหร่นะครับมากน้อยแค่ไหนเขามีข้อกำหนดมี limit ของมันอยู่ฉะนั้นผมเคยเจอนะครับคนเกาหลีมาถามว่าทำไมชาตรามือที่รีวิวในคลิปของเรานะครับหรือว่าที่เราชงกินเนี่ย สีไม่เหมือนกับที่เขาใช้เลยผมก็เลยบอกข้อมูลเข้าไปแบบนั้นก็เลยเข้าใจนะครับเราก็ได้ความรู้ใหม่ด้วยนะเขาเองก็ได้มุมมองอีกแบบหนึ่งเช่นกันนะครับเรื่องของสีเนาะแต่ว่าถ้ากลิ่นรสชาติอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างมาตรฐานเลยแหละกับ แบรนด์นี้นะครับที่ทุกคนคุ้นเคยมาหลายสิบปีนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายประมาณนั้นนะ ก็ถูกอกถูกใจครับแล้วก็มา เรียกว่าแกะกล่องหรือว่าแกะถุงรีวิวให้เพื่อนๆได้ ชมได้ดูกันส่วนใครอยากจะซื้อมาทดสอบซื้อมาลองชงลองชิมใครที่กำลังหาชาเขียวแบบนี้อยู่นะผมบอกได้เลยว่าต้องลองนะครับในราคาแค่80 บาทนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้แล้วกันนะครับซึ่งร้านที่ผมไปเจอใน Shopee เนี่ยก็เป็น Official Shop ของชาตรามือเองนะครับก็ไปสั่งกันได้โดยตรงเลยส่วนสูตรต่างๆที่ใช้ ชาตัวนี้ทำนะเดี๋ยวผมจะทยอยนำมาลงคลิปแล้วกันนะครับอาจจะเป็นคลิปยาวหรือคลิปแบบช็อตสั้นๆ1นาทีเพื่อให้เพื่อนๆได้นำสูตรไปใช้กันแบบง่ายๆครับก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคง happy นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรารอคอยมานานแสนนานนะครับกับชาเขียวตรามือแบบไม่มีกลิ่นมะลิ อร่อยกับบอยวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้ไปละขออนุญาตไปดื่มชาแก้วนี้นะครับสวัสดีครับ